สวัสดีครับผมตักโอดาษนะครับและแล้วเราก็มาอยู่ในเกม ROV นะครับถ้าผมพูดผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ในที่นี้ด้วยนะครับแล้วถ้าใครอยากจะช่วยเหลือผมยังไงก็ลองอ่านดูได้ด้านข้างล่างนะครับเพราะว่าผมเป็นคนพิก,การนะ crashing waves and blood splatter i am darkness with black magic this world will be mine Okay. เราเล่นตัวนี้แล้วกันเพราะว่าตัวนี้ผมก็ยังงงๆนะเวลาปล่อยพลังออกไปแล้วดึงกลับอะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็พอเล่นได้นะรูหลอกหรอ,หรอใช่เปล่าถ้าผมอ่านผิดก็ขออภัยนะครับ สวัสดีครับโอเคไม่มีพลาดรถคููดาวสิพลาดป้อไปกลางเองผมก็เตาไว้ <c oughs> <c oughs> ลกรอบลักรอบ,บเออลักรอบนี่แน่นี่แน่นี่แน่นแนอ๋อเราต้องลองใช้บ่อยๆนะอ๋อเขาจะหันตามเราได้นะ ของมันเลยเหรอแต่เราก็ออกไม่เก่งนะครับถ้าสองท่าพุ่งไม่ไม่ควรกดนะไม่ควรกดต่อไปก็อัพเวทในไม่ตายมันเล้ว โดนที่โดนที่คือไม่ตายมันไอพวกท่าที่เรียกพลังออกมาคือผมก็ยังงงนะข้อเสียมันแบบยังไงอะคือมันเรียกกลับอะมันไม่ค่อยดีไม่ค่อยโดนใจอะ่ะ Ultimate! Idiot Believers in Vader, can't you tell they're all here Chris? Your team has destroyed a tower! บุกแรับเดียวด้านขวาครับตากตากไปล้าตาไปล้านั่นไงโดนพวกเราลุมดิลุมดิลุมสิจุ้มจี้ ทันรอไม่ทลลันรอมังกรส้มเกิดแล้วนะช่วยเอามาังกรส้มให้หน่อยพีเราจะได้เก่งเย,ย,เยอะๆเนาะ เอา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 มาแอบตรงนี้มาแอบตรงนี้นักเวทไม่ควรแอบนะคือเพราะเราวิ่งช้านะวิ่งช้ามากๆตีมัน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 ตาไฟตาไฟตาไฟเย้ ไม่แก้ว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 คือถ้าไม่ตายเวลาจับอ่ะผมก็ยังงงอยู่นะเปล่มังกรมังกรน่ะมังกรส้มอ่ะมังกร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 พอดีเขาได้ยินนะผมก็เออมังกรการมังกรแย่ うん。 โอ้ยโอ้ยพลังไปไปยังไงเนี่ยอันนี้ผมก็ยังไม่เข้าใจนะแต่ผมก็ปล่อยมั่วมาใกล้ๆเราเรากดมั่ว อ้อยอ้ยอยอยมันยิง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 มันกรซ่อมมันกรซ้อมมีปลาคมีอะไรเนะี่ยนะผมก็ยังงงนะครับแต่พลังมันแรงมากเลยนะ ครับฐานก่อนครับคือผมรู้อย่างเดียวว่ามันโดนหนักนะหนักมาก <I will S 1> แต่พลังมันแบบสเปรย์สปายังไงไม่รู้ <laughs> หรือผมแบบเล่นไม่เป็นน่ะ เนี่ยพลังมันลรงมากนะถ้ายิงแบบแบบยังชนะอยู่นะแบบมันลอยไปลอยไปขาไให้แตเพื้นเอาให้แตกก่อนเอาให้แตกก่อนเอา มายังไงเนี่ยอ๋อขอ,อตีมากกรมุ่งหรือเปล่าเราตายเล้วใช้อะไรมากขอใช้โล่อันนึงดาบแล้วก็อะไรสักอย่างอ่ะ โอเคตแ,นะแต่กนะแต่ก้วนี่ตีเลยตีเลยตีเลยจะได้จบสักทีตีเลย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 เย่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 โอเคครับถ้าอย่างนั้นยังไงผมขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับถ้าเพื่อนๆท่านใดชอบไม่ชอบอยังไง ช่วยกดแชร์กดไลค์กดซับสไคร์ด้วยนะครับขอบคุณครับแล้วจ้ากาันแล้วถ้าใครอยากจะดูว่าของผมใส่อะไรนะครับก็ลองดูได้นะแล้วจากตัวที่เล่นเก่งๆก็ดูได้นะครับ